ที่มันมีเมียอะไรแล้วคนเป็นแบบเนี้ย ทำไมจ๊ะ
เราต้องเลี้ยงเมียต้องเลี้ยงเมียมาก
มันลืมแม่
ไม่ลืมแม่ พอตังค์หมดเป็นไรนึกถึงแม่ทุกที
ที่ท่านย่าสั่งเอาหมอนนั่นหมอนใครเจ้าคะ
หมอนพิงค่ะสิเว้ย
อ๋อเจ้าค่ะ
ทำนานนี่ว่าเดี๋ยวหลังมันเมื่อยแล้วจะไหวไหนล่ะ
ไม่เข้าไปด้วย
เจ้าค่ะ
นะแล้วแม่มาด้วยนะ
เจ้าค่ะ
แม่ก็จะมาพรมน้ำมนต์ให้ยายจะตัดกรรม
เจ้าค่ะ
เห็นไหม ก็จะพรมให้ตัวเองรวยกันให้ไม่รู้จะบอกว่ารวยให้เข็ดเลยวะ ไม่อยากพูดเลยเว้ย พูดแล้วก็จะว่าจะเข็ดกัน
ฉันไม่อยากจะรับเงินทำบุญให้เข็ดสักที
ใช่ อยากจะน่าจะเริ่มแข่งว่าต่อไปจะต้องนั่งรับเงินจะให้เข็ด
ไม่เข็ด มันไม่ค่อยจะเข็ด
ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่นะ
แต่งานของพระเจ้าเสร็จก็เข็ดเหมือนกัน
ยังเซ็ตไม่ได้เงินยังไม่มา
ไม่ใช่งานเขาท่านมันมากเหลือเกิน
มันมากสิคุณเจ้าถึงอยากจะพยายามให้มันมาเร็วๆจะได้ทำกันได้เร็วๆหน่อยมันจะได้ไม่เหนื่อยมากนะ ฉันจะได้ไปนิพพานสักทีไงล่ะ
พระสงฆ์เก้าเนี่ยใช่เนี่ยยากมันยากอยู่คนเดียวเอาท่าน8
เห็นไหมล่ะ
คนนะ
ใครๆก็ไปกันหมดแล้วกันปูไม่ต้องห่วงหรอก
น่
เขาสบายอยู่แล้วอ่ะ
ไม่พูดเลย
เขาหมดหน้าที่เขาก็ไปแต่ฉันสิ มันชักเบื่อแล้วคุณเจ้า
คนต้นเผาตัวเองนี่
มีอย่างไหนส่งเมียไปนิพพานก่อนส่งแม่จะแค่ไร มันน่าน้อยใจไหม มันน่าน้อยใจไหม
ให้เห็นว่าเรารักแม่มารักเมีย
คิดดูแล้วกัน
เมียไปก่อนดิ
เอาเมียไปให้สบายแม่ที่ไม่ได้ดึงให้ลำบาก ไม่อยากจะพูด
ใช่อย่างนั้นเห็นว่าเมียมีค่าน้อยส่งไปก่อนลูกไล่
นั่น
แม่ไปก่อน
อย่านี่แม่ที่มาถึงพูดแบบนี้เจ๊ ตายตายแล้ว
ถ้าก็พูดใหม่
นะ
ตอนหน้าเมียก็พูดอีกอย่างหนึ่ง
เห็นไหมล่ะ วันนี้ไปเห็นแม่ที่คนเดียวไม่น่าถึงได้เอาใจมาน่ะเห็นไหม ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ได้ได้เอามาลงแล้วก็ไม่ต้องไปแล้ว พรุ่งนี้ดีกว่า
ไม่ใช่เป็นไรเวลาเสียงดัง แต่พรุ่งนี้อย่าไปต้อง
ระวังที่ว่าจะว่าบาวนะ นั่งหัวเราะกันเนี่ย
อ้าว ไม่เป็นไรต้นบ้าอยู่นี่
ไม่พ้นฉันสักทีนะ เป็นยังไงนะมาทีไรเนี่ย
จะมาพ้นได้ยังไง
สงสัยต้องตัดต้นตอคืออันนี้ใช่ไหม
มันไม่
นี่แล้วเราก็ไปนิพพานในวันนี้
เป็นไรไอ้พวกนี้มันรวยมันก็เลิกรวย
ก็ใช่แต่พอมันรวยมันก็เลยเลิกนึกถึงยานี่แหละนะ ยังไงก็อย่าลืม 10% นะเว้ย เราไม่ลืมเนี่ยทวงทุกครั้งเนี่ย เพราะไอ้ 10% นั่นเนี่ยนะคุณเจ้าตั้งใจไว้ว่า ครึ่งหนึ่ง ถวายสงฆ์อีกครึ่งหนึ่งตั้งเป็นกองทุน ท่านย่าท่านแม่เมตตา สำหรับลูกหลานทุกคนที่มีเรื่องเดือดร้อน <coughs> นะ ใครเดือดเนื้อร้อนใจ เงินก้อนนี้จะช่วย ให้ไปเป็นทุนช่วย ใครมีปัญญาได้กลับมาส่งใช้คืน ตั้งใจไว้อย่างนี้นานแล้ว เพราะอะไรบางครั้งอกุศลกรรมเราหลีกเลี่ยงไม่พ้น นะ เราต้องช่วยกัน นะกองทุนอันนี้สำเร็จอย่าคิดว่าอย่าคงไปนิพพานตาหลับแล้ว คนไม่มีอะไรน่าห่วง
ได้ยินแล้ว
นะ ทุกคนมาอย่าไปแล้วก็ ตัวใครตัวมันนะเว้ย ยังไงก็จะทำ กิจของให้เสร็จเรียบร้อยคือ ลูกหลานทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขอันนี้เราแล้วมาแล้วนะไหนเมียลูกก็สั่งมาแล้วทำซะหน่อยไป ลูกก็ขอร้องมาแล้วทำซะหน่อย
ไม่ต้องแค่รวย
นะ
30 ล้านก็พอ
นั่นแหละเหนื่อยเลย พอดีนั่งบางคนเอง พอดีช็อกตายกันก่อน นะพรุ่งนี้จะทำพิธีใหญ่ซะตัดหลาไปโอนมาซะ เอามันลอยน้ำไปซะให้เรียบร้อย นะกลับไปจะได้โชคดีมีสุขกัน ทุกคนนะพยายามทำใจให้ผ่องแผ้วอย่าให้จิตมันมองนะลูก นะอกุศลกรรมจะได้กระจายออกไปมันจะได้ไม่เข้ามานะ
เงินนับนะ
ขณะนี้พลเอกพิจิตร กุลวณิช